จากแบบร่างทางความคิดของเตาปิ้งหมูสายพันธุ์ใหม่ ตอนนี้ทีมลาดกระบังได้เริ่มต้นลงมือทำส่วนของตัวเตาก่อน
ส่วนของเตาใช่ไหมทำที่เห็นกำลังวัดกำลังเขียนแบบอยู่นี่คือตัวที่จะมา
อ่าครับ ครับ
กรุอยู่ด้านนอก แล้วมีฉนวนอยู่ข้างในอีกทีนึง
ใช่ครับ ใช่พี่
โครงสร้างส่วนตัวเตานั้นจะทำเป็นแบบผนังสองชั้น มีฉนวนกันความร้อนอยู่ตรงกลาง โดยเริ่มทำจากส่วนของผนังด้านในที่จะสัมผัสกับความร้อนก่อน ซึ่งใช้แผ่นเหล็กมาตัดให้ได้ขนาด ก่อนจะนำไปดัดให้ได้มุมที่ต้องการ แล้วจึงค่อยๆยกแผ่นเหล็กมาประสานติดกันด้วยเครื่องเชื่อม
ขยับ เออ
โอเคโอเคครับ
โอเค
ไปเดินทาง
เมื่อผ่านการเชื่อมที่ประณีตจะได้โครงเตาเหล็กด้านในแล้ว น้องแบงค์วิศวกรหนุ่มหน้าใสได้นำวัสดุหน้าตาประหลาดมาทำเป็นฉนวนกันความร้อนที่จะติดอยู่ข้างโครงเตา
ครับผมอันนี้คือฉนวนครับเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบประสิทธิภาพในการกันความร้อนดูครับ โอ้โหตรงกลางมากเลยอ่ะ ฉนวนตัวนี้ครับเป็นฉนวนที่เป็นใยหินใยหินตัวนี้ผ่าน การเผาอบความร้อนมากกว่า สามพัน องศาเซลเซียส เพื่อให้มันเป็นใยแล้วอบแห้งทีนึงครับ ดูในการนำความร้อนมัน ประสิทธิภาพมันไม่ไม่ได้ไหม้เลยนะครับเหมือนเดิม นี่เราจะตัดฉนวนเพื่อบุความร้อนของเตาไอ้เราจะตัดตรงนี้เราต้องป้องกันโดยการแบบใส่หน้ากากเพื่อแบบไม่ให้มันแพร่เข้าสู่ร่างกายของเรา เพราะมีอันตรายครับผม
เมื่อตัดฉนวนใยหินได้ตามขนาดก็นำไปประกบกับโครงเตาเหล็กแล้วนำแผ่นสแตนเลสมากรุทับชั้นนอกอีกชั้นเพื่อให้เตาเหล็กทนทานดูสวยงามและง่ายต่อการทำความสะอาด ประกบชิ้นส่วนทั้งหมดเข้าด้วยกัน
โอเคเรียบร้อย
ตอนนี้ส่วนตัวเตาของทีมลาดกระบังก็เสร็จแล้วมาถึงส่วนสำคัญที่สุดของภารกิจนี้ก็คือส่วนของการลำเลียงหมูเข้าสู่เปลวไฟ โดยนำปลอกสแตนเลสขนาดเล็กมาตัดให้สั้นและตกแต่งปากท่อให้รับกับการเสียบไม้ ก่อนจะนำไปเชื่อมติดกับโซ่รถจักรยานยนต์ที่ใช้เป็นสายพานลำเลียงหมูปิ้ง
อันนี้ได้ อันนี้ได้
ได้สองอันเลยแต่จะตัดออกตัดให้มันสั้นลงมา
ได้แต่ตัด ต้องตัดแนวออก ให้มันเสมอกับโซ่เนี่ย
อันนี้มันสูงไป ใช่แค่นั้นแหละโอเคโอเค
ต้องตัดออก
เมื่อได้ส่วนของสายพานลำเลียงแล้วก็เริ่มนำมาติดเข้ากับตัวเตาโดยจะมีชุดเฟืองกับมอเตอร์ในการขับเคลื่อนซึ่งในส่วนนี้ต้องใช้ความละเอียดในการปรับระยะความสูงของสายพานและเตาให้เท่ากัน
ตรงนี้ต้องละเอียดหน่อยพี่ถ้าถ้าเร็วตรงนี้ระยะโซ่มันจะไม่พอดีตรงนี้มันจะมันจะรูดพี่
ทำไม
ต้อง ถ้าตรงนี้ได้ระยะแล้วมันจะไปได้เร็วขึ้นโค้งได้ทันทีเลยครับจุดสำคัญคือตรงนี้ก่อน
อ๋อ คือ มันช้าเพราะตรงตรงตรงเพลาหลักนี่แหละใช่ไหม
ใช่พี่ระยะตรงนี้
ระยะมันต้องเป๊ะพอดีไม่งั้นเดี๋ยวตัวหมูมันจะพลาดกับไอตัวตะแกรงไม่พอดีอะไรพวกนี้ด้วย
ใช่ครับ
อืม
เมื่อติดตั้งสายโซ่ลำเลียงจนได้ระดับกับตัวเตาแล้วก็ถึงขั้นตอนการติดชุดมอเตอร์กับเฟืองทดเพื่อขับเคลื่อนโซ่ให้หมุน
ตัวมอเตอร์กับตัวตัวตัวทดนะครับ ก็กำลังจะเลื่อยตัวนี้เข้าไปอีก ให้มันสั้นเข้าไปอีก เพราะมันยังยาวอยู่ครับ
มอเตอร์เครื่องนี้มีความพิเศษแตกต่างจากมอเตอร์ทั่วไปเพราะมีอัตราการหมุนเฟืองที่ช้ากว่าปกติถึง สามสิบ เท่าเพื่อให้สายพานลำเลียงเคลื่อนหมูปิ้งไปอย่างช้าๆบนเตาและรับความร้อนจากเตาได้อย่างสม่ำเสมอ
พอได้
ขณะที่ทีมลาดกระบังกำลังติดตั้งปรับรอบชุดมอเตอร์ให้ได้ความเร็วที่ต้องการอยู่นั้นข้ามมาทางอีกฝั่งของกรุงเทพทีมพระนครเหนือที่ยึดห้องของชมรมหุ่นยนต์ที่มีดีกรีระดับแชมป์โลกเป็นฐานปฏิบัติการก็กำลังผลิตเตาปิ้งหมูพลังเตาคู่อยู่อย่างขมักเขม้น เตาของพระนครเหนือนั้นเริ่มจากการใช้เหล็กมาตัดและต่อเชื่อมจนได้เป็นโครงเตา จากนั้นจึงใช้แผ่นสแตนเลสมากรุภายนอก
ถาดรองขี้เถ้าใช่ไหม
ใช่
โหนี่นั่งเคาะต่อกันเองเลยเหรอ นี่คือทำจากอะไรครับอันนี้
ก็เป็นเอ่ออลูมิเนียมแผ่น
อลูมิเนียม อ๋อคือมันจะขวางขวางอยู่อย่างนี้กับเตาอย่างนี้เลย
แล้วเวลาเรา
ปึ๊บ
เอ่อเป่าลมเพื่อให้ถ่านมันแรงอะครับ
ครับ
ก็คือจะเป่าได้ก็
ปึ๊บ
วืบขึ้นไปเลย
อ๋อลมก็จะปะทะอันนี้โค้งขึ้นไปสู่ตัวฐานแดงวาบขึ้นมาเลย
อ่าใช่ ใช่พี่ ใช่
ส่วนขี้เถ้าที่ตกมาก็จะตกแล้วไหลลงมาอย่างนี้กวาดออกง่าย
ใช่ แล้วกวาดออกง่าย
โอ้โหคิดยังไงเนี่ย
ในส่วนของตัวเตาได้ดัดแปลงช่องลมเพื่อเพิ่มความร้อนให้กับถ่านเชื้อเพลิงด้วยการออกแบบถาดรองด้านล่างทำจากอลูมิเนียมให้มีความโค้งเพื่อให้อากาศไหลเข้าไปช่วยเพิ่มการเผาไหม้ได้ดีขึ้น เมื่อได้โครงเตาแล้วจึงเริ่มทำระบบสายพานลำเลียงโดยนำเฟืองจากรถจักรยานยนต์มาติดตั้ง ก่อนจะนำโซ่จักรยานมาตัดต่อประกอบเป็นสายพาน แล้วเข้ากับมอเตอร์
นี่ไหมดำมาฝั่งนี้ เออ
จากนั้นจึงปรับหาตำแหน่งติดตั้งชุดเฟืองพร้อมปรับความยาวของโซ่ให้ได้ความตึงที่พอเหมาะ
ไอ้ตำแหน่งแอปตำแหน่งเนี่ยมันต้องต้องตึงสุดใช่ไหม มันต้องมันต้องตัดออกอีกอะ เออ สักสี่ห้าข้อ แม่งแบบ หลุด ไม่ตึงก็จะเป็นแบบนี้
ข้างหน้าแล้วก็ดึงมาใส่กัน แล้วก็เผื่อไว้ข้างหน้าครับประมาณ เซนนึง
เมื่อได้ชุดขับเคลื่อนเรียบร้อยแล้วจึงนำไปเชื่อมต่อเข้ากับโครงเตาซึ่งชุดสายพานนี้ก็จะหมุนทำให้หมูที่ติดอยู่ถูกลำเลียงโคจรผ่านเตาทั้งสองเตาเป็นวงรอบจนกว่าหมูจะสุก
ดูท่าว่าภารกิจยุทธการขยับหมูเตาปิ้งหมูสะเต๊ะนี่ท่าทางจะไม่ใช่งานแบบหมูหมูนะครับ ดูน้องๆแบบ น้องฟิลนะครับตอนนี้ก็รวบรวมเพื่อนๆมามารุมมาตุ้มนะครับแล้วก็ลุม เร่งมือกันอย่างสุดชีวิตนะครับตอนนี้ดึกดื่นแล้วก็ยังไม่เสร็จเลยในการทำเตาปิ้งหมูสะเต๊ะครั้งนี้ครับ
เมื่องานในส่วนของสายพานลำเลียงลุล่วงไปได้มากแล้วตอนนี้ปอและพาสองว่าที่วิศวกรมือใหม่ก็ได้เริ่มทำชิ้นส่วนเล็กๆแต่ว่าสำคัญที่สุดสำหรับเตาของพวกเขาแล้ว
อยู่ครับคุณพา
ตัวเสียบหมูอะค่ะ
ตัวเสียบหมู
ส่วนของตัวจับหมูนั้นประกอบไปด้วยตัวไม้สำหรับเสียบไม้หมูสะเต๊ะที่กลึงจากไม้เป็นท่อนสั้นๆแล้วเจาะทำช่องสำหรับเสียบไม้ส่วนของตัวก้านที่จะติดกับสายพานทำจากอลูมิเนียมพร้อมติดกลไกให้สามารถยกขึ้นลงได้และส่วนหัวใจของตัวจับหมูนี้คืออลูมิเนียมรูปตัว X ที่ติดอยู่ตรงกลางสำหรับใช้ตีกับตัวกระเดื่องทำให้ตัวจับหมูหมุนครึ่งรอบเพื่อให้เนื้อหมูสัมผัสความร้อนอย่างทั่วถึง
หมูนี่ครับหมู เสียบปุ๊บ แล้วก็เวลามันวิ่งไปตามรางปุ๊บมันก็จะพลิกได้
และ
แล้วก็
อ๋อ
สามารถ
เวลาเวลาถ้าแบบเราพักเครื่องหรือ คนไม่อยู่ที่เตาหมูแบบเนี้ยหมูมันจะไหม้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เราก็ยกอันนี้ขึ้นได้ครับปั๊บ
นี่
อ๋อ
หมูตั้ง
หมูจะตั้งขึ้น
ป้าบหมูตะหมูเป็นหมูชี้ฟ้าเลยตอนนี้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ชี้ฟ้าครับ
อ่าตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โหยทำไมมันเยอะขนาดเนี้ยเราต้องทำสักกี่อัน
ประมาณเจ็ดสิบอะค่ะ
เจ็ดสิบอันแปลว่าปิ้งได้ทีละเจ็ดสิบไม้
หกสิบค่ะเผื่อเผื่อสิบ
หกสิบเผื่อไว้
ผ่านไป เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงทั้งเตาคู่หมูสวิงวิ่งสายพานของพระนครเหนือและเตาเดี่ยวเที่ยวเดียวสุกของลาดกระบังตอนนี้ก็เริ่มเห็นเป็นโครงร่างที่ชัดเจนขึ้นแล้ว ทางลาดกระบังก็ได้ตัวเตาขนาดกระทัดรัดมีสายพานลำเลียงขนาบอยู่สองข้างตัวเตาพร้อมชุดขับเคลื่อนส่วนทางพระนครเหนือได้เตาสองเตาที่มีสายพานตัวจับหมูหมุนโคจรเป็นวงรอบอยู่เหนือเตาแล้ว